บู๊ย
อ่า นี่ เลขรถคันนี้
ฝันเกี่ยวบ่ตา
ฮะ
ฝันเกี่ยวบ่
มันเกี่ยวแต่ว่าห่างย่านมันบ่แม่น เพราะมันออกหลายเที่ยแล้ว
<chuckles> ครับ
อ่า บ้านในการเลขรถบักอ้ำก็จอดอยู่นี่ อันนั้นก็ อ่าแปดห้าสามห้าเลขสี่ตัว
อืม
มันมาเข้าเหรอแปดห้าเลย อ่าแปดเออ
เทิงล่างเทิงบนเทิงสองคัน
เทิงล่างเทิงบน บักอ้ำมันก็บอกอยู่ อีพอเจิมรถให้แล้วมื้อนั้นเจิมรถให้มันดี
ครับ
อ่า มันสิลงมันสิกลับไปพุ่น เจิมรถแล้วอีพอซื้อเนี่ยล่ะ เรียกรถผมว่าซั่น โอ้ยบ่ซื้อหัวนั่นล่ะบ่บ่เด่นตนแล้วเศร้าแล้วว่าซั่น
หลานบ่
เออ บักเจ้าของรถน่ะ เอาอันนั้นอันนี้ไปห้อยใส่รถให้แล้วก็มันก็กลับ มันกลับมาฮอดเลขออกบัดนี้ โอ้ยพอซื้อบ่น้อสิว่าบ่แห้งนี่นะ
อืมฮ้อม ฮ้องแซวบัดนี้
เอ้ย ได้แล้วโอ้ยเจ้าก็คือเว้าเล่นนี่เว้ยว่าซั่น <laughs> บ่เพิ่นจะตามสอบเพิ่นบ่เว้าว่าซั่นเพิ่นบ่ปาก
เออ
อืม
คือเว้าเล่นนี่ว่าซั่น พอก็บ่ซื้อแล้วว่าซั่น <laughs> โอ้เสียดายอยู่ มันมันมันใจบ่นำตั้งท่านแล้วมันก็เลยบ่อยากเว้า
ครับ แต่ว่างวดนี้นี่เป็นจั่งใดก็คุณตางวดนี้
งวดนี้เลยคิดว่าน่ะมันสิแม่นเก้าศูนย์ไปจังซั่นที่ ศูนย์หกเป็นตัวรอง
ครับ ได้มาจั่งใดคุณตาบัดนี้
เลขนี่ติ
ครับ
เลขนี่มันฝันเกี่ยวตั้งแต่มื้อเลขออกพุ่นเด้มันต่อดิ
ต่องวดเลย
อ่า เนี่ยหาจักสิแม่นบ่แม่น
ครับ
สองตัวว่าสามตัวมีบ่ครับนะ
ฝันจังซี่
ขัน
รถจังมันผู้ใดมาหา คือจังอันน้องบักแท้ที่บักอันนั้นแหม
กินข้าวโพด
มาแล้วมายืนอยู่
ฮ้อนฮ้อน
ว่ามึงมาจมไม่หยังอยู่นี่เรื่องนี้ว่าซั่นมึงมาแต่ไสว่าซั่น
ครับ
มันก็บ่ว่าจังไดมันก็ยืนเฮ็ดจกๆคือแต่จมมึงอย่าจมเดียงมาใส่แล้วกูจะตีนทับมึงดิว่าซั่น
อืม
มันก็จมไปจังซั่นเดี๋ยวว่าเฮียมันอดไว้ก็ศูนย์ให้กับทำรถเนี่ยล่ะ
อืม
มันก็บ่ล้มบ่หยังนี่มันก็ ถอยออกไปซั่นนั่นป้าเดี๋ยวมันก็จมเข้ามาอีก มึงจมให้ผู้ใดมึงจมให้กูแม่นบ่มึงเว้าใส่กูแม่นบ่เรื่องนี้ว่าซั่น
ครับ
เศร้าเว้ามึงอย่ามาเว้าใส่กูเด้ ความจริงในใจคิดว่ามันจะมาถามเด้ อ่าในใจ
ในความรู้สึกในฝันว่าน่ะไป
เออเออในคำฝัน ว่ามึงไอ้จมอยู่แท้บ่คะนี่ว่าซั่นเลย ทำทำเห็นบ่ทำบ่ทำแห้ง
ครับ
ทำเด็กท่านต่อไปบัดทำบัดทำที่สองเลยทำแห้ง
อืม
ศูนย์พร้อมบาดคำมันบ่ยางออกไปก็มันตีวันต่อไป
ครับ
โอ้ศูนย์แห้ง
ก็เลยหูเมีย
สิตีว่าตัวใดล่ะ
ก็เลยตีว่าเก้าศูนย์
ฝัน เก้าศูนย์
เออตีใส่บักกันนั่นเนี่ยมันจะเป็นหกศูนย์ศูนย์หกไปจังซี่นะมันจะนะ
ครับ
เก้าศูนย์ สามตัวมีบ่จ้ะ
สามตัวมีบ่ตา
ฮะ
สามตัวมีบ่
สามตัวบ่มี
ถ้าแม่นถ้าเราสิเฮ็ดสามตัวนี่ได้บ่
อ่า
เอาหยังใส่ตา
ได้ก็ต้องต้องพิจารณาเบิ่งอีกสักก่อน
อื แต่ว่าตาบ่ทันได้สามตัวเนาะ
เก้าศูนย์หกศูนย์
อืม ต้องพิจารณาเบิ่งอีกสักก่อน
เอาน้อยๆแข็งๆนี่ละเก้าศูนย์หกศูนย์เนาะ
เออ อันอันนี้บอกได้แต่เลขสองตัวซะก่อน
ครับ
เลขสามตัวนี่มันมันก็บ่แน่นอน
รอเบิ่งโค้งสุดท้ายเนาะตาเนาะ
เออนั่นล่ะองค์สั่นแต่ว่าอันหนึ่งกับเก้านี่อย่าเผลอได้ล่ะเลขศูนย์กับเลขหนึ่งมันจะเป็นอันตัวเดียวกันเด้คันศูนย์บ่เข้าคนหนึ่งเข้าโลดดิ
โอ้ก็เป็นเก้าหนึ่ง
บ่มันเก้าศูนย์ก็เก้าหนึ่งโลดดิ
เก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งนำ
อ่า ก็บ่แม่นศูนย์หกก็หนึ่งหกไปซั่นดิ
ครับโอ้
กันไว้
อ่า
บ่
ก็คือเก้าศูนย์
อ่า
แล้วก็เป็นเก้าหนึ่ง
อืม
หกศูนย์ก็เป็นหกหนึ่งนำ
เออ
ให้เพิ่นกลับเอาบาดนี้
มันมันสิเป็นได้จั่งซั้นแต่ว่าแต่ว่าก็คิดอยู่เดะเดี๋ยวคิดว่ามันอาจสิเข้าก็ได้เด้อเลขนี่ว่าซั่นเด้อ
เพราะ มันก็สิเข้าต้องงวดมื้อนึงมันยังเข้าเนาะ
อา
เริ่มฝันแม่นแล้วตัวนี้
จังว่าว่าซั่นเด้อแต่ว่าคันคันได้เลขสามตัวเข้ามาอีกนี่กับมีความมั่นใจมาเพิ่มนี่ย้านอดซื้อบ่ได้เด้
ปีใหม่ไทย <laughs>
ย้านอดซื้อบ่ได้
ย่านอดบ่ได้อยู่ติงวดนี้ติ
เออ เออยามโง่ใส่มันสิไปจั่งใดก็บ่จักแล้วบัดนี้
<laughs> แต่ว่านี่ ให้ว่าค่อนข้างมั่นใจงวดนี้
เออเออบางอย่างนั่นเจิมตัวแต่เขา มันบ่มีความมั่นใจ เพราะว่าโตก็บ่เคยอ่า
ครับ
ก็เฮ็ดให้เขาเทื่อหนึ่งสองเทื่อเท่านั้น
บัดงวดนี้มันมาฝันคักนี่เนาะฝันต่องวดพร้อมติ
เออ เออ จังว่า โอ๊ย มันสิบ่แม่นอีหลีซะบ่น้อจังว่าไปมาแล้วเลยแม่นนี่
ห่วยมันคือสิแม่นตั่ว
ยายก็บ่เชื่อเด้เว้า โอ้ยจักจั่งใดดอกข้อยก็ได้เว้าแล้วก็เต็มโลกก็แนวมันบ่แม่นปู่โสมเจิมแล้วว่าซั่นดอก อันนี้ก็จมสูตรใช้ธรรมดาเนาะว่าซั่น
ครับ
เออ
เตรียมรถให้หลานมันน่ะไป
อา เออบ่ฉลาดมันไปหาปู่โสมนั่นเพิ่นทำงานบ่ทันได้
ครับ
ก็เลยเฮ็ดเอาเอง
ครับ
หมักม่วงพันสองสามฤดูจน
เอาตาเว้าความฝันให้พี่น้องฟังอีกนะครับ พี่น้องว่าฟังบ่คักปานใดว่าซั่นหาได้ตีซอยตาว่าซั่น
สามฤดู
โอ้อันอันอันนั้นคำฝันมันยังงั้นติ
คำฝันนะครับ ครับ
อันนั้นมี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 ผู้หนึ่งนั่นก็คล้ายกับน้องหมู่น้องพวกนี่ล่ะน้องตาแท้
ครับ
อืมแต่มันมาแต่ไสมาแล้วมายืนเฮ็ดสิ่งอยู่นี่อยู่ถามที่แรกก็บ่ปากสองเที่ยสามเที่ยก็ปากจังจักมันจมอีหยังมันจมเพราะมัน มึงจมใส่กูมึงเว้าใส่กูแต่มึงเยาะเย้ยว่าซั่นกูสิทำมึงนี่ว่าซั่นมันก็ยังก้มหน้ายืนจมแล้วก็ทำบ่ซั่นนี่นั่น
อืม
อ่า
ทนบ่ได้
มัน เออ มันอดบ่ได้มันสวนบ้านนี้มันก็บ่หนีวนๆเวียนๆอยู่หั่นล่ะ แล้วย่างหยับเข้ามาอีกก็เฮ็ดคือเก่าละปุ้มปุ้มพิมพิมมันเบ้าซะกูคักๆบาดนี้บาดนี้เตะนี่บาดนี้มันสวน <laughs> เตะมันเตะมันบาดมันสูนเนี่ยมันก็เลยหูเมียมันก็จักไปทางไหนแล้ว
ครับ ตาตีเป็นเลขตัวใดก่อนครับ
<laughs> เออ ตีเป็นเก้าศูนย์กับมันศูนย์หก
อืม
เท่านั้น
คือเก้าศูนย์หกศูนย์นี่แหละเนาะ
เออเราตีได้เท่านั้นแต่ว่าเลขสามตัวตีว่าทันได้หรอก
ครับ เอาตาเบิ่งแน่แม่นบ่นี่
อ่า เออใช่ละเก้าหนึ่งไหมมันเลขทั้งไหนอยู่
อ๋อทางนี้แหละตา
เนี่ยเนี่ย แม่นบอก
เออ นั่นละ <laughs>
โอ้โหนี่โอ้ย
มีหมดทั้งเก้าหนึ่งเก้าศูนย์
เฮ็ด เฮ็ดตีนมันงอผู้มันก็หลุดเบิ่ง
เออเอาอันง่ายๆ
เออ
ยากเลยเออ
นี่เอาอันนี้เอาอันใหญ่นี่
อันนี้มันจังชัดนี่ตา
เออ
นี่บอก
เออ
เอออันนี้คืออยู่
<laughs>
อันนั้นคือคนมือสั่นมาเขียนนี่นะเออเออนี่ละนี่ละแม่น
เอาตามาทั้งพี่ก่อนบัดนี่
เก้าศูนย์หกศูนย์เก้าหนึ่งหกหนึ่งอ่ะเออเออนี่ละ
เอาเอามาทั้งนี้ก่อนตาอ่าตรงตรงนิ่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 ง
เอา เอาเอาเอาเบิ่งอะไรพี่น้องเอ้ยคำฝันเขาบอกให้ฟังแล้วหามันเขาอืมมันก็ร้อนๆมาเขาดิน้ำเผือ
เลขพัน
อันนี้มันเป็นเรื่องความฝันได้เนี่ยตีเอา
ตัวใดพอเลขความฝันพอ
เดี๋ยว
นะ
ตัวใดจ้า
เก้าหนึ่งเก้าศูนย์
มักตัวใดหลายพอ
เออ บาทเนี่ยมันมีสี่ตัวดิเพราะว่าตีบางนั้นน้ำ
จ้า มีตัวใดเนี่ย
กามันจะเป็นหกหนึ่งหกศูนย์ไปสิละ
โอ้
อ่า
พ่อมักตัวใดหลายพอ
ย่อเพิ่นมักกับมักกันเก้าศูนย์ยังวะ
เก้าศูนย์
เออ
มักหลายกว่าหมู่
มักมักกว่าอันซุ่มยัน
จ้า
อ่าเรียกขึ้นเนี่ย
จ้าจ้า
มีมักเก้าศูนย์แต่เดียวมีติดใจแน่วันเถอะเพราะว่าตัวนี่มันศูนย์หลายมันศูนย์แห้งบ่เคยตีคนจักเทียเนาะ
จ้า จ้า
<laughs>
วันนี้ได้ตีเลย
เออว่าได้ตีตีแห่งบ่ได้ออกคำปั้นดอกออกขาอ่าเล่นทั้งขาเฮือสิบ่เป็นหาเก้าหาศูนย์ซะ
เอาไปทั้งพุ่นตาบัดนี่
อืมนี่ล่ะ
ตัวมักตัวชอบตัวใดก็เอาคุณตา
เออเก้าศูนย์เก้าศูนย์ละมักดีๆนั่นนะแต่ว่าเก้าหนึ่งหันมันบ่เป็นศูนย์มันก็จะเป็นหนึ่งไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าใส่ตัวตัวเพิ่นตัวผาไงเห็นชัดบ่
จ้า
ชัดเจนครับ
เบิ่งคักๆเนี่ยพวกเบิ่งก็ได้หามันแม่น